ทำเอาทางด้านของแฟนๆที่ติดตามข่าวสารวงการบันเทิงตกใจอยู่ไม่น้อยค่ะหลังจากที่ธัญญ่าธัญญาเรศออกมาประกาศลดสถานะกับสามีอย่างเป๊กสัณณ์ชัยเหลือเพียงแค่สถานะพ่อแม่ของลูกเท่านั้นพร้อมยืนยันว่ายังสามารถทำงานร่วมกันได้เหมือนเดิมแม้ว่าก่อนหน้านี้นะคะทั้งคู่จะมีโมเมนต์น่ารักแล้วก็เฮฮาร่วมกันในไลฟ์ดูเหมือนว่าทั้งคู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยนะคะจนหลายคนก็ไม่ทันได้ตั้งตัวกับข่าวนี้ซึ่งล่าสุดค่ะทางด้านของพิธีกรฝีปากกล้าอย่างมดดำคชาภาได้พูดถึงประเด็นดังกล่าวกลางรายการข่าวใส่ไข่นะคะโดยก็เผยมุมมองในฐานะคนสนิทของทั้งสองคนโดยพี่มดดำค่ะบอกว่าในฐานะที่เมื่อก่อนเคยทำงานร่วมกับธัญญาอยู่ด้วยกันทุกวันนางนิ่งแล้วแล้วนางเนี่ยก็จะไม่ค่อยอะไรอยู่ดีๆก็ออกมาประกาศแบบนี้พี่มดดำค่ะยังบอกต่อด้วยว่าคือนางเนี่ยอยู่กันเหมือนเป็นเพื่อนมานานแล้วรู้สึกว่าอยู่กันแบบนี้สถานะมันดีกว่าด้านของแองจี้ค่ะก็มีการแสดงความคิดเห็นนะคะว่าแล้วอยู่ดีๆเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าถึงได้บึ้มมาอย่างนี้พี่มดดำนะคะก็เผยต่อค่ะบอกว่าปกติเนี่ยเมื่อก่อนถ้าจับได้ว่ามีกิ๊กมีน้อยหรืออะไรนางจะเรียกเป็นเงินนะไม่อาละวาดไม่อะไรละทุกวันนี้เอาเงินไว้ก่อนที่เขาพูดในไลฟ์ว่าถ้า10ล้านได้ไหมบอกเลยว่า10ล้านมันเก่าไปแล้วมันสมัยไหนแล้ว10ล้านก็คงไม่ได้ประเด็นนี้เนี่ยธัญญาก็ตอบไปแล้วนะคะว่าไม่ได้และส่วนตัวก็คิดว่าเขาคงไม่ได้โกรธกันแล้วเรื่องผู้หญิงเนี่ยมันดูเล็กน้อยไปแล้วสำหรับธัญญาเหมือนเป็นเรื่องปกติแต่นางก็คือเป็นเพื่อนกันซึ่งมันก็อาจจะมีเรื่องบางเรื่องบางอย่างที่ทำให้น้อยใจกันนิดๆหน่อยๆหรือเปล่าพี่มดดำบอกเลยนะคะว่าเดี๋ยวถ้าเจอธัญญาเนี่ยก็จะถามนางให้แล้วกันค่ะและนอกจากนี้นะคะก็ยังเสริมถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ว่ายังดูดีนะและเชื่อว่าไม่ได้มีปัญหาหนักอย่างที่หลายคนกังวลค่ะซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าแฟนๆเนี่ยพากันส่งกำลังใจให้กับทั้งสองฝ่ายค่ะทั้งทางพี่เป๊กแล้วก็พี่ธัญญาเองให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปนะคะโดยเฉพาะพี่ธัญญาเองนะคะเวลามาไลฟ์ที่ไรเนี่ยก็จะมีแฟนๆแล้วก็ชาวเน็ตค่ะหลายคนเลยที่คอมเมนต์ค่ะส่งกำลังใจให้กับพี่ธัญญานะคะแบบรัวๆมากมายเลยล่ะค่ะและพี่ธัญญาเองก็บอกนะคะว่าขอบคุณกำลังใจจากทุกคนมากๆโดยก่อนหน้านี้เองค่ะหลายคนก็จับตานะคะว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยที่ต้องแยกทางกันเป็นเพราะอะไรกันแน่โดยก็มีคลิปที่พี่ธัญญาค่ะถามพี่เป๊กสัณณ์ชัยตรงๆต่อหน้านะคะว่าไปทำอะไรที่เชียงใหม่แล้วก็ใช่คนเดียวกับคนที่ไปอเมริกาด้วยหรือเปล่าหลายๆคนก็เลยโยงกันไปค่ะว่านี่เป็นสาเหตุทำให้ทั้งคู่นะคะตัดสินใจลดสถานะเหลือแค่พ่อแม่ของลูกลงหรือเปล่าอันนี้เนี่ยก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับความสัมพันธ์ของทั้งคู่แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยทั้งคู่ก็ยังคงร่วมงานกันมาไลฟ์ด้วยกันปกติค่ะแล้วก็มีการตอบคำถามแฟนๆผ่านทางไลฟ์ด้วยเหมือนกันเรียกว่าก็ส่งกำลังใจให้กันดีกว่านะคะแล้วก็รอ support ค่ะทั้งคู่กันต่อไป